หาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความไม่มีของสัตว์ คน ตัวตน เรา เขา ขึ้นสั่งสอน ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆ ปลี้ๆ ไม่มีจริง ให้เป็นจริง โดยประการที่เราไม่ได้กล่าว หรือจะกล่าวอย่างนั้น ก็หามิได้ ภิกขุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่า ถากถาง กระทบกระเทียบ เสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความขุ่นแค้น โกรธเคือง เดือดร้อนใจ เพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกขุทั้งหลาย ในเรื่องเดียวกันนั้นเอง แม้จะมีใครมาสักการะ เคารพ สรรเสริญ บูชา ตถาคต ก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลิน ชื่นชม หรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะ เคารพ สรรเสริญ บูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้คำของพระองค์ตรงเป็นอันเดียวกันหมด ภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จนกระทั่งถึงราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ตลอดเวลาระหว่างนั้น ตถาคตได้กล่าวสอน พร่ำสอน แสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวอย่างใด ทำอย่างนั้น ทำอย่างใด กล่าวอย่างนั้น หลักที่ทรงใช้ในการตรัส ราชกุมาร ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใด อันไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคต ย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใด อันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคต ย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใด อันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะการเพื่อกล่าววาจานั้น ตถาคต รู้ชัดซึ่งวาจาใด อันไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคต รู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัด ซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคต ย่อมเป็นผู้รู้จักกาละ ที่เหมาะสม เพื่อกล่าววาจานั้น ข้อนี้เพราะเหตุใดเล่า ราชกุมาร เพราะตถาคต มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่ตรัสรู้ แต่ไม่ทรงนำมาสอน มีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนัก พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกำใบไม้สีสปา ที่ร่วงอยู่ตามพื้นดิน ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไร ใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มาก หรือว่า ใบไม้สีสปา ที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาค ทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมาก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่ง แล้วไม่กล่าวสอนนั้น มีมากกว่าส่วนที่นำมาสอน ภิกขุทั้งหลาย เหตุไรเล่า เราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นๆภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นๆไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อความดับ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะที่เรากล่าวสอน คือข้อที่ว่า ความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิท ของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้นแลเราจึงนำมากล่าวสอน ถ้ามัวรอให้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นเสียก่อนก็ตายเปล่า มาลุงกยบุตร เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง ถูกลูกศรอันกำซาบด้วยยาพิษอย่างแรงกล้า มิตรอมาตย์ญาติสายโลหิต จัดการเรียกแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญ บุรุษอย่างนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเรา ว่าเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ เวท สูตร ชื่อไร โคตรไหน ธนูที่ใช้ยิงนั้นเป็นชนิดหน้าไม้หรือเกาทันเสียก่อนแล้ว เรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้น มาลุงกยบุตร เขาไม่อาจรู้ข้อความที่เขาอยากรู้นั้นได้เลย ต้องตายเป็นแท้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลผู้นั้นกล่าวว่า เราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า จนกว่าพระองค์ จักแก้ปัญหาทิฏฐิ10ประการแก่เราเสียก่อน และตถาคต ก็ไม่พยากรณ์ปัญหานั้นแก่เขา เขาก็ตายเปล่าโดยแท้ มาลุงกยบุตร ท่านจงรู้ซึ่งสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ รู้ซึ่งสิ่งที่เราพยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์ คือความเห็น10ประการว่า โลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร อะไรเล่า ที่เราพยากรณ์ คือสัจจะว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ นี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ เหตุใดเราจึงพยากรณ์เล่า เพราะสิ่งสิ่งนี้ย่อมประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความรำงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพาน คำสอนที่ทรงสั่งสอนบ่อยมาก พระโคดมผู้เจริญ ทรงนำสาวกทั้งหลายไปอย่างไร อนึ่ง อนุสาสนีของพระโคดมผู้เจริญ ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างไร อัคคิเวสนะ เราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ อัคคิเวสนะ เราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อันหนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ ดังนี้ ลำดับการหลุดพ้นเมื่อเห็นอนิจจัง ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลาย พึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เวทนาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลาย พึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สัญญาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา
ต่อไปตั้งใจฟังโมทนา อายุโทภลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิกัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตถายัตถุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวตัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทักขินาโอนาเตปิปุญญสสะปาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยัตถะทินังมาปลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ให้ตั้งจิตในกายคตาสติ เสมือนบุรุษผู้ถือหม้อน้ำมัน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 221 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 19 หน้าที่ 266 ข้อที่ 763 ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหมู่มหาชนได้ทราบข่าวว่า มีนางงามในชนบท พึงประชุมกัน ก็นางงามในชนบทนั้น น่าดูอย่างยิ่ง ในการฟ้อนรำ น่าดูอย่างยิ่ง ในการขับร้อง หมู่มหาชน ได้ทราบข่าวว่า นางงามในชนบท จะฟ้อนรำขับร้อง พึงประชุมกัน ยิ่งขึ้นกว่าประมาณ ครั้งนั้น บุรุษผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย ปรารถนาความสุขเกลียดทุกข์ พึงมากล่าวกับหมู่มหาชนนั้นอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านพึงนำภาชนะน้ำมัน อันเต็มเปี่ยมนี้ ไปในระหว่างที่ประชุมใหญ่ กับนางงามในชนบท และจักมีบุรุษเงื้อดาบ ตามบุรุษ ผู้นำหม้อน้ำมันนั้นไปข้างหลังข้างหลัง บอกว่า ท่านจักทำน้ำมันนั้นหก แม้หน่อยหนึ่ง ในที่ใด ศีรษะของท่าน จักขาดตกลงไป ในที่นั้นทีเดียว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษผู้นั้น จะไม่ใส่ใจภาชนะน้ำมันโน้น แล้วพึงประมาทในภายนอกเทียวหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เราทำอุปมานี้ เพื่อให้เข้าใจ เนื้อความนี้ชัดขึ้น เนื้อความในข้อนี้ มีประมาณอย่างนี้แล คำว่า ภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยมเป็นชื่อของกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า กายคตาสติ จักเป็นของอันเราเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นญาณ กระทำให้เป็นที่ตั้ง กระทำไม่หยุด สั่งสมแล้ว ปารภดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำ เรื่อง ความพอใจใดความพอใจนั้นคือ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 82 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 18 หน้าที่ 403 ข้อที่ 627 โดยภิกขุสารัตน์
ทุกข์ใดๆ ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ทุกข์ทั้งหมดนั้น มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และทุกข์ใดๆอันจะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกข์ทั้งหมดนั้นก็มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ เอวัง
ไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้าง ว่าเป็นที่พึ่งของตนของตน นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทำความเกษมให้ได้เลย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาอันถูกต้อง คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบระงับแห่งทุกข์ นั่นแหละ คือที่พึ่งอันเกษม นั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้แท้ จงเจริญสมาธิ จักรู้อริยสัจตามเป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย